สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มยาห้ารากกันนะคะ นี่ค่ะ ขั้นทำความสะอาดนะคะ ใช้น้ำร้อนเดือดจัดๆราดลงบนตัวยาให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้1นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะคะ นี่นะคะ เราเทน้ำออกมาแล้ว น้ำที่ได้สีก็จะนี่ ดำอย่างนี้เลย เติมน้ำสะอาดให้ท่วมตัวยาเลย นี่นะคะ เทน้ำใส่ให้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต้มไปแล้วมันจะเหลือนิดเดียว ปิดฝาเลย มีเพื่อนถามว่ากลิ่นหอมไหม ก็คือได้กลิ่นแบบเปลือกไม้ใบไม้เหมือนกลิ่นไม่เหม็นนะคะ แต่ว่าสูดแล้วก็รู้สึกว่าโล่งจมูกได้เหมือนกัน แห้งงวดลงมากเลยค่ะ ก็ต้มยาทิ้งไว้จนยาอุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองมาชิมยากัน แต่ก่อนอื่น จะบอกปริมาณที่จะใช้ก็คือ100 มิลลิลิตรนะคะ ก็ประมาณเอากะประมาณเอาไม่มีถ้วย คิดดูขนาดนมกล่องนี้ก็200 มิลลิลิตรนะคะ ก็เท่ากับนมครึ่งกล่อง ทีนี้เราก็จะมีถ้วยกระปุกอันนี้อยู่ในปริมาณ ครึ่ง100 มิลลิลิตร ก็เลยจะเอายาใส่ถ้วยนี้ จะได้ปริมาณเท่ากับ100 มิลลิลิตร เราสะดวกที่จะใช้ กระทะไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจะอุ่นตอนเช้าและตอนเย็นได้ วันถัดไปก็ เติมน้ำแล้วก็อุ่นไปเรื่อยๆ ทานได้เรื่อยๆ จนกว่ายาจะจืดนะคะ นี่ค่ะ ยาห้ารากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ยานี้มาจาก กลุ่มเพื่อนอาสาที่วันนั้นได้ไปช่วยกันแพ็คยาเพื่อแจกให้กับผู้ป่วยนะคะ วันนี้เผอิญเราปวดหัวก็เลยลองต้มยาแล้วก็จะมาลองชิมเป็นครั้งแรก ยาห้ารากเนี่ยสรรพคุณก็จะมีรส ขมแน่นอน จะลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขมพอทนได้ค่ะ จะไปขมตรงตอนกลืนลงคอนะคะ แต่ว่า ก็เป็นขมที่พอทนได้ ปกติเป็นคนไม่ชอบ รสขมอยู่แล้ว อย่างมะระอะไรอย่างเงี้ย มะระขี้นกอะ ก็จะไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่ แต่ว่า อันนี้ พอทานได้ ไหนๆก็ใส่ถ้วยมาแล้วนะคะ คืออันนี้เราก็ใส่แค่ 50 ml หรือ 50 มิลลิลิตร ก็จะทานให้หมดไปเลยนะคะ ตั้งใจจะทาน แก้วนี้ให้หมด ก็เลยเอาไปอุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังอุ่นอยู่ ยังไม่ขมมาก ถ้าพอเย็นแล้วเนี่ย มันจะออก ขมจน ไม่อร่อยเหมือนตอนแรก ถ้าทานไปแล้วก็รู้สึกขมคอก็จิบน้ำได้ค่ะ ทานไปจิบน้ำไปสองอึก หมดนะคะ อาจจะทรมานหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานขม แต่ว่าเป็นขมที่พอทนได้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรักษาตัว บางคนเหมือนกับ ลิ้นไม่รับรสอะ ไม่รู้รสอาหารน่ะ คือมีคนบอกว่าทานเข้าไปแล้วก็เหมือนกับทานน้ำอุ่นเปล่าๆ แต่ว่าพอหลังจากที่ลิ้นรับรสแล้วอะ ก็จะแบบ ก็จะรู้สึกขมคอขึ้นมา แต่นั่นก็คือดี ก็คือเราหายแล้วใช่ไหมคะ ได้หมดแล้ว อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก็มีเพื่อนบอกว่า ใครที่ทานมะเขือพวงได้ให้เคี้ยวมะเขือพวง แล้วก็ เนี่ยเอา ลิ้นอะมาเลียริมฝีปาก แล้วก็ทานยารสขมแบบนี้ มันจะช่วยได้เหมือนกับมันเคลือบ ปากเคลือบลิ้นเราไว้ชั้นหนึ่งแล้ว ก็จะสามารถ ช่วยบรรเทาอาการขมได้ น่าจะพอทนได้ แต่สำหรับคนป่วยแนะนำเลยค่ะ คนที่ติดเชื้อโควิดแล้ว คิดว่าทานได้อะ คือทานอาหารไม่รู้รสเนี่ย ทานยารสขมเนี่ย คิดว่าสบายแน่นอน ใกล้หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ